Well, I'm not a crook.
ผมนาวาเอกสมศักดิ์เที่ยงแท้เป็นหัวหน้ากองการพัสดุกรมช่างโยธาทหารเรือนะครับสำหรับกองการพัสดุนั้น ภารกิจของกองก็มีหน้าที่ในการพิจารณาประสานอำนวยการดำเนินการเกี่ยวกับงานจัดซื้อจัดจ้าง งานซ่อมทำดัดแปลง อาคารสถานที่สิ่งก่อสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวก รวมจนถึงสาธารณูปโภคของงานโยธาเครื่องทุ่นแรง แล้วก็อุปกรณ์สาย
ผมนาวาโทเกรียงไกรเตโชเวโรจน์หัวหน้าแผนกซ่อมบำรุงกองการพัสดุกรมช่างโยธาทหารเรือ ขอเรียนว่า แผนกซ่อมบำรุงมีหน้าที่พิจารณาประสานงานและดำเนินการเกี่ยวกับการจัดจ้างงานสร้าง ซ่อมและดัดแปลงอาคารสถานที่สิ่งก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคงานโยธาสาขาต่างๆเครื่องทุ่นแรง และอุปกรณ์สายงานช่างโยธา สำหรับงานในส่วนรับผิดชอบของแผนกซ่อมบำรุงกองการพัสดุ ตามกระบวนการ หลักที่สองกระบวนการสร้างพัสดุสายชยทรและกระบวนการย่อยที่สาม กระบวนการจัดจ้างซึ่งมีผู้ที่รับบริการและมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้แก่ กองแบบ กองแผน กองบริหารงานช่าง แผนก พระธรรมนูญ หน่วยขึ้นตรงทรหรือหน่วยใช้ประโยชน์อาคาร ผู้ยื่นข้อเสนอ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุแผนกการเงินบกชยทร สำหรับการจัดทำ เค เอ็ม ในปีงบประมาณหกสามนี้ แผนกซ่อมบำรุงการพัสดุได้ตระหนักถึงการปฏิบัติงานในระบบเดิมจะทำให้กรมช่างโยธาทหารเรือบรรลุภารกิจตามวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ได้ล่าช้าเนื่องจากกระบวนการหลักที่รับผิดชอบมีส่วนประกอบของกระบวนการย่อยอีกหลายขั้นตอน จึงต้องอาศัยการประสานงานระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งการทำงานในระบบเดิมอาศัยการส่งข้อมูลแบบ Hard Copy แต่การจัดซื้อจัดจ้างในปัจจุบันกรมบัญชีกลาง ได้กำหนดให้มีการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ อี จี พี ทำให้ต้องมีการแปลงข้อมูล Hard Copy เป็น soft file ซึ่งอาจเกิดความผิดพลาดของข้อมูล และทำให้ ต้องใช้เวลามากในการทำงาน ประกอบกับในการจัดจ้างแต่ละครั้งกองออกแบบและกองแผนจะต้องจัดทำบันทึกเสนอกรมช่างโยธาทหารเรือเพื่อขออนุมัติให้ดำเนินการการนำระบบฐานข้อมูลแบบบูรณาการมาใช้จะทำให้แผนกซ่อมบำรุง สามารถนำข้อมูล soft file จากกองออกแบบกองแผน มาพัฒนาใช้ได้เลยทำให้ประหยัดเวลาในการทำงานและช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานทดแทนกันได้ หากเจ้าของเรื่องไม่อยู่หรือมีการปรับย้ายสังกัดหรือเกษียณอายุราชการไป โดยจะทำการบันทึกข้อมูลในฐานข้อมูลระบบ แนส แทน โดยไม่ต้องทำการศึกษารายละเอียดใหม่ทั้งหมด ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการนำเครื่องมือมาใช้อย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร นอกจากนี้ยังสามารถจะทำงานจากที่บ้านหรือ work from home ได้ด้วย ซึ่งเป็นการตอบสนองการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาลได้อีกด้วยสำหรับการจัดจ้างในระบบ อี จี พี นั้น สามารถนำข้อมูลไฟล์แบบประมาณการที่จัดทำโดยกองแบบกรมช่างโยธาทหารเรือมาลงในระบบดังกล่าวได้เลยทำให้เกิดความถูกต้องและประหยัดเวลาในการทำงานกว่ารูปแบบเดิมมาก ทั้งนี้แผนกซ่อมบำรุงกองการพัสดุได้จัดทำฐานข้อมูลอาทิเช่นแบบประมาณการ การอ่านอนุมัติจ้าง สัญญาจ้าง การแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจการจ้าง หรือตรวจรับพัสดุ และข้อมูลอื่นๆในแต่ละปีงบประมาณ เพื่อให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในกรมช่างโยธาเรือ ได้เข้าถึงข้อมูล และสามารถนำข้อมูลไปใช้ประกอบในการดำเนินงานได้อย่างดี ซึ่งจะเป็นการช่วยสนับสนุนข้อมูลในการทำงานของหน่วยต่างๆ ในกระบวนการหลักและกระบวนการย่อย ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม อันจะนำมาซึ่งการพัฒนากรมช่างโยธาเรือ ให้สมกับปณิธานที่ว่ากรมช่างโยธาทหารเรือ จะเป็นหน่วยงานที่กองทัพเรือเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ สวัสดีครับ